ดีแทค ระบบเติมเงิน เน็ตใต้ดิน เน็ตสุดพิเศษ มีเฉพาะร้านที่นี่ที่เดียวเท่านั้นร้านที่อื่นอาจจะไม่มี โปรเน็ตใต้ดิน เน็ตแบบไม่อั้น สามสิบ เมกะบิต per sec แถมโทรฟรีทุกเครือข่ายกันด้วย ราคาเพียงแค่ สองร้อยยี่สิบสอง บาท นาน สามสิบ วันต่อ หนึ่ง ครั้งนะครับ วันนี้มาบอกกล่าวเกี่ยวกับเรื่องของแพ็กเกจโปรโมชั่นจากทางค่ายของ ดีแทค ในระบบเติมเงิน กับแพ็กเกจตัวเน็ตใต้ดินนะครับ เน็ตใต้ดินนี้ก็คือเน็ตที่มันถูกต้องตามกฎหมาย แต่มันเป็นเน็ตที่มีขายเฉพาะบางร้านบางพื้นที่เท่านั้น เราถึงจะเรียกว่าเน็ตแบบใต้ดินนะครับ บางร้านไม่มีขาย บางร้านมีขาย อันนี้คือเน็ตใต้ดินนะครับ กับตัว ดีแทค ในระบบเติมเงิน เปิดเบอร์ใหม่ ย้ายค่ายเบอร์เดิม หรือจะเป็นลูกค้าเบอร์เก่า ขอให้เป็นในระบบเติมเงินจากทางค่าย ดีแทค นะครับ ก็สามารถที่จะสมัครแพ็กเกจโปรโมชั่นตัวนี้กันได้เลย รายละเอียดเรามาดูกันนะครับ เบอร์ใหม่ เปิดเบอร์มาไม่เกินเจ็ดวัน ถ้าเกินเจ็ดวันไปแล้วสมัครแพ็กเกจไม่ได้ ซื้อซิมจากที่ไหนก็ได้ ขอให้เป็นจากร้านลูกตู้ทั่วๆไปนะครับ ซิมจากร้านเซเว่นเอามาสมัครแพ็กเกจโปรโมชั่นตัวนี้ไม่ได้ มันอยู่คนละกลุ่มกันนะครับ เขาแยกเป็นสองกลุ่มก็คือกลุ่มเซเว่นกับกลุ่มร้านลูกตู้ทั่วไป ต้องซื้อจากร้านลูกตู้ทั่วไปเท่านั้นนะครับ เบอร์ย้ายค่ายมา จะต้องอสมัครภายในเจ็ดวันของการขึ้นสัญญาณ ดีแทค นะครับ เมื่อขึ้นสัญญาณ ดีแทค ปุ๊บ ก็จะต้องรีบดำเนินการสมัครให้เสร็จภายในเจ็ดวัน ถ้าเกินเจ็ดวันไปแล้วมันสมัครแพ็กเกจโปรโมชั่นไม่ได้นะครับ คนที่เป็นเบอร์เก่า เบอร์เก่าบางเบอร์สมัครได้ บางเบอร์สมัครไม่ได้นะครับ ก็จะต้องติดต่อร้านค้า อันนี้ไม่มีรหัสในการกดนะครับ คุณผู้ชมจะต้องติดต่อร้านค้าเท่านั้น และมันเป็นเน็ตเฉพาะร้าน มีเฉพาะบางร้านเท่านั้นนะครับ ไม่มีรหัสในการกดติดต่อร้านค้า แต่ร้านค้าที่จะแนะนำในเทปนี้ก็คือที่เดิมครับ ร้านสลาวุธคอมพิวเตอร์จังหวัดสตูลนะครับ อันนี้ผมแนะนำซิมก่อนนะครับ ซิม ซิมถ้าไปที่ร้านเนี่ยก็ซิมตัวนี้ก็สามารถที่จะใช้ได้นะครับ อันนี้คือซิมของที่ร้านนี่คือซิมฟรีจ่ายเฉพาะค่าเน็ตอย่างเดียว สองร้อยยี่สิบสอง บาทนะครับ หรือจะเป็นซิมตัวอื่นของ ดีแทค อ่า ซิมพม่าใช้ได้ ซิม Happy Social ใช้ได้นะครับ ซิมกัมพูชา ซิมอะไรอีกหลายๆซิมนะครับ ยกเว้นซิมทัวริสกับยกเว้นซิม Happy Call เอามาสมัครไม่ได้ ซิม Happy Call มาสำหรับเน้นโทรอย่างเดียวสมัครเน็ตราคาถูกไม่ได้ แล้วก็ซิมทัวริสสำหรับนักท่องเที่ยวนะครับ อันนี้ก็เอามาสมัครแพ็กเกจโปรโมชั่นตัวนี้ไม่ได้เช่นกันนะครับ ซิมตัวอื่นๆสมัครได้หมดเลยในราคา สี่สิบเก้า บาทหรือ ห้าสิบ บาทนะครับ สมัครได้แต่ขออย่าเป็นซิมในเซเว่นเอามาสมัครไม่ได้นะครับ ถ้าเป็นซิมในเซเว่น ติดต่อร้านสารวุฒิคอมพิวเตอร์จังหวัดสตูลนะครับเขามีค่าบริการอีกหนึ่งร้อยห้าสิบบาทถ้าท่านรับกับค่าบริการหนึ่งร้อยห้าสิบบาทนี้ได้ก็ท่านสามารถติดต่อกับทางร้านได้เลย ค่าบริการหนึ่งร้อยห้าสิบบาทค่าเน็ตอีกสองร้อยยี่สิบสองบาทก็รวมเป็นสามร้อยเจ็ดสิบห้าบาทนะครับท่านจ่ายครั้งแรกสามร้อยเจ็ดสิบห้าบาทท่านก็จะได้แพ็กเกจเน็ตแบบไม่อั้นแถมโทรฟรีทุกเครือข่ายกันด้วย นานสามสิบวันในราคาสองร้อยยี่สิบสองบาทนะครับ ส่วน การโทรฟรีโทรฟรีครั้งหนึ่งไม่เกินสิบห้านาทีนะครับวางสายแล้วโทรใหม่ได้ตลอดยี่สิบสี่ชั่วโมงตลอดสามสิบวันของแพ็กเกจวางโทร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 อย่าให้เกินสิบห้านาทีถ้าเกินสิบห้านาทีจะคิดเงินนาทีละหนึ่งบาทของส่วนที่เกินนะครับสิบห้านาทีแรกฟรีนาทีที่สิบหกเป็นต้นไปนาทีละหนึ่งบาทของการกินเงินคิดเงินของโปรโมชั่นแพ็กเกจการโทรฟรีนะครับคิดเป็นครั้งกี่ครั้งก็ได้ไม่จำกัดนะครับตลอดยี่สิบสี่ชั่วโมงตลอดสามสิบวันของแพ็กเกจ นี่คือเรื่องราวดีๆอ่านี่ติดต่อร้านนะครับติดต่อร้านก็คืออ่าถ้าเป็นดูข้อมูลใน Facebook ก็ค้นหาร้านสราวุธคอมพิวเตอร์สตูลแล้วไปดูที่เป็นสาขามะนังมันจะมีหลายสาขามากครับสาขามะนังควนกาหลงละงู นะครับอ่า หาดใหญ่นครศรีธรรมราชพัทลุงตรังนะครับก็ดูที่เป็นของสาขามะนัง จังหวัดสตูลนะครับสาขามะนังก็จะได้รับการติดต่อที่รวดเร็วหรือจะติดต่อสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมก็โทรไปได้นะครับที่โทรโทรศูนย์ แปด สอง หก สี่ เก้า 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 หนึ่ง เจ็ด ศูนย์ แปด สอง หก สี่ เก้า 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 หนึ่ง เจ็ด นะครับหรือจะติดต่อทาง ไลน์ อันนี้เขาก็จะสะดวกและรวดเร็วที่สุดทาง ไลน์ ก็ S A R A W U T C O M P U T E R สราวุธคอมพิวเตอร์ S A R A W U T C O M P U T E R ติดต่อทาง ไลน์ สะดวกและรวดเร็วที่สุดนะครับนี่คือโปรโมชั่น หมดเขต รอบนี้หมดเขต ยี่สิบแปด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับวันที่บันทึกเทปรายการก็วันนี้วันที่ สิบห้า นะครับวันที่ สิบห้า กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบหก ก็เหลือเวลาอีกประมาณ สิบหก วัน สิบเจ็ด วันนะครับสำหรับการสมัครแพ็กเกจโปรโมชั่นตัวนี้ถ้าท่านสนใจก็สามารถที่จะติดต่อกับทางร้านสราวุธคอมพิวเตอร์จังหวัดสตูลได้เลยในการขอสมัครแพ็กเกจโปรโมชั่นสุดพิเศษเน็ตใต้ดินเน็ตสุดพิเศษเฉพาะทางร้านนะครับความเร็ว สามสิบ เมกะบิต per sec ไม่อั้นไม่ลด speed ไม่ลดความเร็วแล้วก็แถมโทรฟรีทุกเครือข่ายกันด้วยนาน สามสิบ วันในราคาเพียงแค่ สองร้อยยี่สิบสอง บาทรวมภาษีแล้วบวกกับค่าบริการอีก หนึ่งร้อยห้าสิบ บาทรวมทั้งหมดทั้งสิ้น สามร้อยเจ็ดสิบห้า บาทที่ท่านต้องจ่ายให้กับทางร้านหลังจากนั้นต่ออายุอัตโนมัตินะครับ เติมเงินเข้าไป สองร้อยยี่สิบสอง สองร้อยยี่สิบสอง บาทนี้มันเติมไม่ได้นะครับเราจะต้องเติมไป สองร้อยสามสิบ บาทหรือเกินกว่านั้นก็แล้วแต่ท่านนะครับระบบก็จะต่ออายุให้เองอัตโนมัติแน่นอนครับสนใจแพ็กเกจโปรโมชั่นอย่าลืมติดต่อกับทางร้านได้เลยนะครับแล้วเจอกันใหม่ครับครั้งหน้านะครับสำหรับครั้งนี้สวัสดีครับ